ว้าตะ
มกปลาชิวแล้วโลน
ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับส้ม มันนี่ก็อยู่เฮือนนะมันนี่ ฝนก็ตก ตกแต่เมื่อคืนนี่ ตกแต่ว่านนี่นะว่าอะไรก็ตกมาสองมื้อแล้ว แต่วันนี้สิไปจอบหน้าไปจอบพายพู้นแหละไปจอบไห้ จะก็นำพายหล่นเราไปจักปันนี่ ลากกันไปบ่นี่นะ ไปบ่ ห่าน พากันไปหมดเลยมื้อนี้ น้ำมง เอาเครื่องใส่ถุงยางยานั้นเครื่องเปียก สิเอารถไทยนี่นะไปมื้อนี้
ล็อกแม่ประตูเลย
อืมไปไปไป ขึ้นรถบัดนี้ พากันไปจอบเบิ่งน้ำพายจะการหล่นป้าไปเบิดระบ่จัก ก็รถเขา มาฆ่าอยู่นี่แต่ว่านนี่ไปบ่ได้
เก็บเก็บเก็บไปแล้วไปแล้ว โกบเอาลูกโกบเอาเตะเลย บนน้ำพยางนั่น
พวกแม่พะย่างนะ
พยายามก็โง่ อ๋อห้องพยายามท่านละ ยังไงนะ โอ้แบบนี้ นี่
ตกลิ้นเลยมันไอ้ย่างพันออกแต่พะย่างล่ะ
หนาว <laughs> หนาวนอนพอ หนาว
บ้านนี้
ฟ้าเป็นแม่น้ำลงน้ำน้ำเลย อันนี้รถยาวเทจับอย่างเงี้ย น้ำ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 แม่น้ำจะทางไหลลงเนาะเฮ้ย
น้ำท้ายห้วยนี่ไหลลง
แม่น้ำห้วยหอยโชกนะ
เออท่วมมันรีแล้วกู
ว่าน้ำลายอันนี้ยอ
อ่า
โอ้โหน้ำ โอ้ อะไร
โอ้
ป้า มาแล้วสกาย
ปลาปลา ได้บ่ปลานะ
ได้บ่
เออน่า
ได้มาฮอดแล้วบัดนี้
ไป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 
โอ้
คนกับเป็ด
น้ำพายเธอลดแล้วปลาไปหมดแล้วบ่จักนี่ ไปเบิ่งดูมุก ปลาไปหมดแล้วบ่ <laughs> ยังไปเห็ดปลากำแท้
หนาว
<laughs> หนาว ลาได้หนาวบ่ลานะ
เห็นมาเป๊ะเลย
ว้าตัวจนสั่น <laughs>
เกี่ยวกับขนมเจียงที่เรียกว่า
หนาวหนาวหนาว ไปเบิ่งสายระบายก่อน ปลาแซวๆอยู่ประจักปานนี้ เป็ดหากิน ตามน้ำไหลนี่ เออน้ำทันหล่นพอดีกำลังเต็มพาย พอดีน้ำซ้ำนี่ น้ำล้นเดี๋ยวปลาไปแหละ ตั้งไฟก่อนไปดิ เล็บมือเปียก
แม่แม่แม่น้ำยาพี่เฮ้ยเฮ้ยนั่น
ตั้งไฟบ่ติดแล้วบัดนี้
เฮ้ย โม่ย โอ้โม่ยโม่ยโม่ย พาตุก พาตุก พาโม่ย
ลมหนาว
อ้าวนี่น้องเจอพี่
เล็กน้อยกับปากแหลปากกำมดหนาว
มาพี่น้องเจอพี่
โอ้ลมดังดังไฟใหญ่
อ้าวเฮาเห็น
ดังไฟติดแล้วบัดนี้ โอ้หนาวขนาดเลยมื้อนี้ตากฝนมา ถึงหน่อยก็พากันขึ้นไปนอนอยู่เทิงละ ส่วนแม่แตงโมก็ไปเกลือเป็ดเกลือไก่ เป็ดไก่กับหาไก่หากินบ่ได้มื้อนี้มันหนาว ต่อเป็ดผู้ลงหากิน หากินปลาบืนนำมันนะ น้ำสายสายห้องนะมันไปหากิน ไปเบิ่งพายหน่อยนะก่อน มื้อก่อนนะก็ให้แตงโมเอาปลามาปล่อย แต่พายนี่ปล่อยหลายเลยปีนี้ โอ้หญ้าขึ้นหลายขนาดเลยปีนี้ ปลูกมันต้นนี่ก็บ่ บ่เกิดซ้ำนี่ มันยังน้อยอยู่มันต้น มื้อก่อนแตงโมเอาปลามาปล่อยนี่สองถุง ปล่อยใส่พายหน่อยนี่ เป็ดนี่มาหากินอยู่พี่ มันต้นมันต้นคือเกิดบ่หลายปานใดบ่เฮ้ย มันต้นคือเกิดบ่หลายปานใดบ่
โยกมันย่อสองพ่อผู้กันนี่กา
หนาวบ่ <laughs> พากันหนาว ลาได้บ่หนาวบ่ลานะ หนาว <laughs> ไปหาเป็ด มื้อนี้ก็สิต้มเป็ดนี่กิน เป็ดมันไปไกลเป็ดตัวนี้ แม่แตงโมเอามาต้ม อันนี้ก็ค้างน้ำร้อนก่อน น้ำร้อนเดือดจึงลวกเป็ด คั่วเป็ด โอ้ น้ำเดือดแล้วมาคั่วเป็ดก่อน ยัง ปลาบ่ แม่แตงโมว่าขอปลา ปลาบืน ปลายัง เออสะพอจังเห็นเป็ดกินแซวๆเนาะ
ลายเท่าไรแล้วก็มันขึ้นพูนะ นะดำดำอยู่แบบนี้นะ
อืมสะพอจังเห็นเป็ดแซวๆซะ
นี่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  นี่นะ มันนะ
ปลาเลี้ยงอะไรนี่นะ
ฮะ ปลาเลงแม่นปลาธรรมชาตินะ
ปลา
นี่ปลาลายอีหลี
ปลาธรรมชาติ
เออ ปลาทอง
เออ นี่
โอ้หาปลามาต้องนู่นนะโอ้ปลาตัวใหญ่ๆทั้งหมดไปละ
เออปลา บ่แม่นบ่แม่นปลาเลี้ยง
ปลาธรรมชาติเอาจุ๊บที่
อืมลายเลยพี่บืนขึ้นมา เฉพาะว่าเห็นเป็ดแซวๆอยู่นี่ นี่อยู่นี่นะว้าตะ นี่ตัวนี้แห้งใหญ่ ปลาขึ้นมาหลินน้ำไหลอันนี้ อยู่นี่ มาตัว ย่างย่างย่าง ย่าง
ไปกินลงที่ไม่พลาดมาแล้ว เอาจะลง
เอายังมาตรง
เอาอยู่ต้องพื้นนะพี่
เออบางด้านนี่เขามาก็เห็นเป็ดแซวๆอยู่มันหากินปลานี่สะ
นี่มันล่องขึ้นนะพี่ นั่น
นี่มันไหลลงเลยจ้ะพี่ ตรงอยู่ผู้บ่
ยิ่งยิ่งหัวจอจออยู่
ตรงหันบ่
โห
คือบ่มาตรงเดี๋ยวพี่โรด มาจับเอานี่ คือว่าป้าเลี้ยงบ่แม่นป้าเลี้ยงเด้อเฮ้ย
อยู่หันกันลายจะไหน
อยู่อันก้นพายนะบ่
มันเข้าเอาวันนี้
ป้านี่แล้วนี่ บ่แม่นป้าเลี้ยง ป้าธรรมศาสตร์นะ
ไหลลงมาไหลลงมา
ของได้นี่เขาว่าเป็ดมาเห็นยังก็อยู่นี่แซวๆโอ้ยลงละ
ไหลลงมาไหลลงมา นี่ต้องอยู่นี่
โอ้ลายได้ปลานี่
นี่ นี่ก็เองได้นี่ไหลลงมา
ลายมันลงหันไปแล้วบ่
อือไหลลงมานี่ พ่อเราว่าปลาเล็กเจ้าปล่อยนะ
บ่แม่นบ่แม่นปลาเลี้ยงปลานี่ธรรมศาสตร์นี่ มันบืน
มันขึ้นดินน้ำอยู่อยู่บางฟ้าบางบางหลายๆนึง
อือ ไปตรงเอาเฮ้ย มันบืนขึ้นเทิงปลาซิวพวกนี้ เดี๋ยวลายแล้วบ่
โอ้
ไปลงก่อนนี่ แซวๆเลย ปลาซิวบืน โอ้อยู่นี่เฮ้ยมึงดู
ไหลลง
กับกาบอยู่
ไหลลงมาไหลลงมา
โอ้ ลงบัดละ
เพชรที่นี่มันมาอยู่เดี๋ยวนี้ก็มันเอ็ดก็ได้
เออมันมาหากินปลานี่แหละ
ว่า
แสดงว่าบางไรมันขึ้นลายเป็ดกิน เป็ดกินอิ่มแล้วสะ โอ้ขึ้นผู้อีละ
นี่ดอนนี่ก็ย่างนี่ไหลลงมา จากนั้นมันก็ขึ้นมาอีเดินจะบังเลยเลย
แม่นละน้ำขันน้ำยังไหลอยู่มันขึ้น
อยู่หันอะไรแห้งบ่ค่อยเว้านะ
เออแม่นละไปตรงเอาเลย
โตเอาเนาะ ไหลลงมาไหลลงมา
เดี๋ยวละเข่าลายแล้วบ่
โอ้ลายอะไร
พอมกเลยเนาะ
อืม
กระปูกระปู
เอามือเอามือ
กำลังว่าจะคั่วเป็ดแม่แตงโมมาผัดเพาะปลาบืน
เอามือเอามือแปะไว้ที่แหละอันนี้ไม่ได้เอาไม้เทียมนะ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 ไปมาแล้ว
แม่น แม่นพออันนั้นแล้วหมดแล้วมองนี่
มาแล้ววะ ยังหรือว่า
ย่างอยู่แต่อันนี้พี่
ยังหลายเนาะ
ย่างแต่ปลาหน่อยๆนี่
ก็ตองมันมันลงลายเติบละ
เอาเออ
นกมาซิว
เออขึ้นมาบัดนี้ พอมกเลย
นั่นแหละ
หน่อยไปตรงเอามองจะว่าวนะอีกมันลายนะ
นี่นะ
อืม
พอหมก <laughs> นี่โอ้แม่นหมอบองญาติแล้วบ่ยังเนาะ
โอ้ บ่มีปลาเลี้ยงจากโตได้นี่ได้
หืมนี่นะ
มีแต่ปลาธรรมศาสตร์นะ
จะพี่เจ้าเขาไปปล่อยตัวคอยตึกข้างนอก
อืม
ตอนนี้พอมกเลยนี่นะ มกมาชิวแล้วโลน จังนั้นมันก็ขึ้นอีใดนี่มาตรงเอา
อืมจะมามาตรงเอาอีก
เอ้ยเนี่ยเนี่ยโอ้มันไปนะ
อืม เดี๋ยวลายเติบละ
จังนั้นมันก็ขึ้น
เอาบ่อนน้ำไหลเนี่ยมันบืนขึ้นนี่
เออหนัก
ไปไปเบิ่งอยู่มองกลพายนะเบิ่งดู ไปเบิ่งอยู่นี่ก่อนแม่แตงโมว่าปลาบืนขึ้นอยู่นี่ มองน้ำไหลนี่ นี่มันมาขึ้นอยู่นี่ โอ้มันบ่อยากเห็นมันเป็นได้ในน้ำมันลาย
ไป
พี่มันขึ้นมาเทิงพี่แหละปลานี่ พี่เป็นหมู่เลย
เอาเสียมมาใกล้ให้แทน ถ้ายังขึ้นผายก็มันจากป่าป่า
มันก็ไปแน่แล้วปลาซิวเถอะ
ป่านี่หนุนกันนะ
บ่คันมันบืนอยู่หันมันก็ต้องบืนปลานิลนะนี่บ่มีปลานิลเลย
น้ำนี่
มีแต่ปลาธรรมชาติ
เอาไปยังมันขึ้นเท่าถึงมัดแล้ว
นะอยู่นี่วางได้ในหัวจอๆเลย
มันก็เจ้าให้มาปัก ดึงเสียงนี้ก็
เบิ่งดูมัน มองหน้ามันสิบืนมันบืนแล้วมันค่าไปเบิ่งเทิงนะ มันอยู่สูงเด้ ปลากะ ได้หลายเติบสรุปแล้วพ่อมกเลยนี่ บ่ได้มีปลาเลี้ยงเลยมีแต่ปลาธรรมชาติ เฮาเฮาปล่อยปลาหลายพร้อมปีนี้ มาเบิ่ง มาฝักต้มก่อนบัดนี้ ไปคั่วมาแล้ว หัวมันปีกคาบีกัน เอาถ้วยมันในหน้ามีถ้วยไปอยู่เถอะนะ
เล่นแดง เล่นกับตัวนี้ตัวเดียว
ฮะ
ตัวนี้ตัวเดียว
มา
เอาใจเลยมาลงว่ะ
มาใส่ลานนะ ได้บ่ปลานะ
จะปลาน้อย
เดี๋ยวป้าน้อย ฝักแล้วนะ มาขัวก่อน ขัวซุป จังใส่น้ำ หัวข่า ส่วนหัวมันจะปีกเอา อันนี้ซีนมันปิ้งให้อันผู้น้อยนะ เกลือเป็นนัวหัวข่า กระเทียม ส่วนส่วนแม่ตั้งหม้อกับไปอัน เอาปลาอยู่หันนะ ปลาบืนขึ้นลายอยู่ โอ้สุกเลย ปิ้งให้ผู้น้อยก่อนเยอะนมแล้วคนว่า ถ่ายกินข้าวก่อนละ เออกินข้าวก่อน นี่ปิ้งให้อยู่นี่ นี่อันนี้ก็ปิ้ง ต้มในกะไก่สุกละพอดีเขาขัวสุกแล้วจังเอาน้ำใส่ ไก่สุกแล้ว หิวข้าวแล้วบ่ทางน่ะพากันลงมาเผาละ นี่ปิ้งตัวนี้ป้อนอีลาก่อนนี่ สุกแล้วบางบางพอซอยกัน
มันบ่เอ็ดหนัง
เอ็ดปิ้งให้ลาได้กินบ่
อืม
สุกแล้วปิ้งนี่
อืม ดี แล้วก็
เอามุกป้อนน้องก่อนนะ แม่นว่าผู้ป้อนนี่กินเองหมดแล้วนี่นะ <laughs> บ่ <laughs> ผู้ป้อนกินเองหมดแล้ว
เห็นไหม
กินไว้ไว้ หดแล้วบัดนี้ เอิ้นแม่ไปเอิ้นแม่มากินข้าวไป อ่า ได้ได้บ่ปานนะ
หลายเติบได้แต่กุ้งนะ
ลายคนลายกว่าอยู่นี่บ่
กุ้งมันบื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 นไอ้น้ำอันนั้นนะ
อืม
พ่อพายทางนี้กุ้งมันบืนขึ้นเทิงมอด
อืมบืนมันก็ยังละลงคนยามมันลง
มีลงในกุ้งนะ อันนี้ยังค่อยโต้งอยู่ค่ะปลาเท่านั้นนั่นหมด
เอาได้อีกล่ะ
เออบันเก่านั่น
อืม
ว่าในงามก็หันเครื่องเขาเอามาเลย ขีดหาพวกนั้นเรา
จะหน่อยมกปลาบ่
เออพยายามมกป่า
กินนั่นน่ะ กินเลือดมัน ลาอิ่มแล้วบ่ลานะ
ว่านั่นมันอีบีบเวลาค่ะ
อ่าผ่อนได้เลยยาให้แล้วบัดนี้
มีข้าว
คือสิอิ่มแล้วเพิ่นผู้น้อยฮะเนาะ
เออมันกินปลาละอิ่มเนี่ย
กินข้าวอิ่มแล้วบัดนี้ อิ่มแล้วบ่กินข้าวนะ อืม
โอ้ยคือก็ไม่เชื่อเลยบ่เคยมอนี่
อืมลาเติม
มาอันหมาเดี๋ยวใกล้ถึงแมวจะไม่
ยังไงปิ้งปลาพร้อม
กินปลาแล้วเจ้า
โอ้ยกินต้มเป็ดน่ะก็เลือกกินละ
แม่
จอนแม่ไข่
จะอ่อนแม่ไข่
อืมปิ้ง
ไข่บ่เออแม่นละนะ
พอแล้วก็ไข่รอเอามาพอ
เดี๋ยวจะบีบมัน
อืม
สุกและต้มกะ เด็กหน่อยพากันไปกินปิ้งแล้วมุกอิ่มแล้วบ่มุก ย่างอยู่ กินลายอลิสา
บ่ายไฟ
ตำแจวจำบ่
ทำจำในเกียร์สุด
น่าจะเอาปุ๊บกัน
จำบ่จำแจว
จนพักมาเก้าวันนี้คือมา
ตำให้ยังซะ
จักสิ่งมือไปเบิ่ง
มามา
ไอ้แม่บอกให้ตำ
ศูนย์นี่แหละ
ตำแจวจำกินกับต้มเป็ด เสือเปียกหมดแล้วบ่เสือจ้ะนะ
มามันก็แม่นเปิดมันนะ
เออย่างตัวตัวนี้
เอาไปแต่แรกปิดเบิ่งหมดปิดวันนี้ก็ปิดมือพอได้ตำ
เอาเสือพอมาใส่
จองเบอร์ไปสองถ้วยไปถ้วยนึง
ตัวหนึ่งก็พอได้คนหน่อยเดียวหนึ่ง
นึงเนาะ
จักหน่อยก็ อิ่มแน่ละ ยังหน้ามุกแล้วเพิ่นว่าทันอิ่มอยู่ ขึ้นไปกล่อมน้องนอนละ อยากสุกแล้วบ่ปิ้งปลานะ
คือละจักหน่อย
เรื่องเรื่อง
ปีงลงตำตำซ้ำจี้เอาลูก
จำมีดำจำปลาดุกโหลด จี้โหลด มันนานชูก็จี้เลย
ยามลงไปกระต่อย
โอ้โหเจ้า
แล้วก็มันเงี้ยกัน อืมตับเจียวสะโอนตับก็
แบบนี้ได้
แซ่บ
จำเจียวชักโบกเด้
ไอ้หลาตำแจ่วบ่
อืม
บ่บ่ให้ตีอีก <laughs> ให้เว้าแซ่บอย่างเดียวบ่
แต่แม่พรว่านี่แหละเนาะ <laughs> พี่แก
ปิ้งปลาก็สุกแล้ว
ปิ้งปลากับปิ้งปลาคนดู เด็ดไปใช้เลย
เอาใส่ยังมีแต่ไข่
มานี่
ลาบไรนอกนะ
จิตหนึ่งก็จิต
ลมหนาวมาแล้วบัดนี้
อย่าจกนาเลย
ฝนยาตก
เรือมันอยู่ปลาเฮ้ยแม่มันขึ้นเรือกูเขาจ้องงงเลย
ไปเบิ่งก่อนปลาบืนขึ้นอีกแล้วบ่นี่ มองได้นี่แม่แตงโมไปเอาอีกได้หลายเติบ สงสัยเศร้าบืนละ น้ำไหลบ่แห้งละ เศร้าขึ้นละ
ปลาเลือกปลาก็นะยิงไปเอาเพชร
กินข้าวแล้วแล้วไปยามปลาบ่ได้บ่ปลานะ โก้ยตอนนี้ แม่ไปเอาอีกค่ะมันหันมันบืนขึ้นเลยฮะ
หึงยังมันมาบืนขึ้น
ไปเบิ่งแล้ว
นั่นอยู่หันนะฮะ
ไปตองให้มันมีหึงเอามันหึงมัน
ไปเบิ่งดู
ไปเบิ่งแล้ว
บืน
ท่านขึ้นบ่ ฝนตกอีกมื้อนี้กินข้าวแล้ว ลิ้นเบิดมือ
มันมือผม
อืม ตอนค่ำมันแห้ง แห้งขึ้นหลายเนาะ
ตามมันจำเล่น
อืม ตอนค่ำแห้งขึ้นหลายอยู่นี่ตามทางนี่ โอ้ได้เครื่องกระตาโหลดบาดนี่เถอะ น้ำหล่นไปเลย น้ำหล่นพายแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะ สิได้พากันเมื่อแล้วบัดนี้ ตอนค่ำแห้งขึ้นลายเลยตามมันทางนี่ เอาบาทเดียววางได้นี่ได้เครื่องกระตาหน่อยหนึ่ง แม่แตงโมไปเอาอยู่หันอีก ไปยังล่ะนะ บิดแล้วได้เครื่องกระตาผู้วังได้นี่ อืม